วันแรกนะคะในงานมหาปวารณาครั้งที่ 42 ค่ะ การใส่บาตรเทโววันแรกวันนี้นะคะ สังเกตแถวที่ใส่บาตรใช่ไหมคะ ไม่ใช่มีเฉพาะ ญาติธรรมเท่านั้นนะคะ จะมีทุกรุ่นทุกวัยค่ะ มีทั้งตัวเล็กตัวน้อยนะคะ เป็นครอบครัวมาคนเดียว สังเกตใช่ไหมคะว่าอโศกเนี่ยไม่ใช่เฉพาะมีผู้อายุยาวเท่านั้น ยังมีเด็กๆนะคะ เด็กเล็กแล้วก็ครอบครัวนะคะ โอ้เจริญธรรมค่ะ ชื่ออะไรลูก
ชื่อเด็กชายหินต้นโพสิงห์คำครับ
น้องหินมากับใครลูกเนี่ย
มากับครูติ้วครับ
เอามาคุเที่ยววันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาใส่บาตรครับ
ใส่บาตรของอโศกนี่ต้องใส่อะไรบ้างครับลูก
ต้องใส่ มีถั่วครับ แล้วก็ โปรตีนแล้วก็กล้วยครับ
ใส่เนื้อสัตว์ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมถึงใส่เนื้อสัตว์ไม่ได้ลูก
เพราะว่า มัน เราไม่กินครับ
เห็นท่านสมณะท่านสิกมาศมาจากหลายๆที่เนี่ยเห็นรู้สึกยังไงบ้างหลายรูปก็ยังไม่เคยเจอเลยเนาะ
ผมเคยเจอเกือบทุกรูปแล้วครับ แต่ก็ยังไม่ได้เจอทุกรูปครับ ผมรู้สึก ดีมากเลยครับ
หลวงปู่ไม่อยู่เนี่ยน้องป่า น้องหินน่ะจะรู้สึกยังไงบ้างอาจจะสืบสานงานหลวงปู่ยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกว่าหลวงปู่ยังอยู่อยู่เลย
ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะลูก
เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลย
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยเหมือนคนนี้เลยค่ะเนี่ย อันนี้ก็น้องปุณนะคะเนี่ยน้องปุณชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะลูกบอก ไหนยายอีทบอกนะลวงทองแพงใช่ไหมคะไหนใครชื่อลวงทองแพงยกมือขึ้น ไหนลวงทองแพงคนไหนคะ
ยกมือยกมือยกมือ
ไหนยกมือขึ้น
เอาพูดหน่อยค่ะ
นี่น้องปุณนะคะน้องใหม่น้องใหม่ค่ะอันนี้น้องดีๆนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นคนหลายรุ่นนะคะหลายรุ่นที่เรามาสืบสานงานของพ่อครูกันนะคะโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ค่ะซึ่งถือว่าเป็นพุทธทายาทของชาวอโศกค่ะ ซึ่งท่านสมณะนะคะก็ จะมาโปรดนะคะ โดยเฉพาะลูกหลานชาวอโศกค่ะก็จะได้มีความคุ้นเคยนะคะ กับประเพณี ของชาวอโศกด้วยค่ะ อาจารย์ดินท่าน ไม่อาม จบแล้วตั้งแต่